สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามพาทุกคนมาจับปูนากันค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ เริ่มแรกก็หาอาหารสำหรับที่จะล่อปูนาก่อนค่ะ วันนี้มาดามก็ได้อาหารที่เป็นปลาซิวนะคะ มาคลุกเคล้ากับอาหารที่เป็นอาหารเสริมนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้ไก่ก็ได้ค่ะ นำไก่ทั้งตัวนะคะ เป็นโครงไก่นะคะนำมาสับให้ละเอียดนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนค่ะ เมื่อเราล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็ไปสับให้ละเอียด แล้วก็ไปคลุกเคล้ากับอาหารเสริม แล้วก็เอาไปใส่ในลอบค่ะ หลังจากที่เราใส่ในลอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำลอบไปวางที่ในหนองน้ำหรือว่าในสระที่มีปูเลยค่ะ รุ่งเช้าเราก็ไปเก็บลอบขึ้นมา ก็จะได้ปูดังที่เห็นนี้ค่ะ
เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ
สำหรับคลิปนี้มาดามก็ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ